ตอนวันเกิดไทซัน
ปีนี้ไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์ไม่ได้จัดงานวันเกิด แล้วยังไม่มีเพื่อนมาหาอีก
โอเค
โอเค ไทซัน
ใครมา
ไทซัน น้ามีของมาส่ง อ่ะ
เค้กมีเจลแอลกอฮอล์ด้วย
สุขสันต์วันเกิดนะไทซัน สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วย พวกเรารักไทซันนะ เลยไม่ได้ไปหา
ใช่ใช่
ขอให้โควิดหายไปจากโลกนี้ที
ช่วงนี้ต้องงดจัดงานที่ต้องเจอคนเยอะๆ อย่างงานประเพณีต่างๆไปก่อน แต่ถ้าอยากร่วมอวยพรจริงๆ ก็ขอให้เปลี่ยนไปอวยพรผ่านทางออนไลน์แทน อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับ